3 2 1 8
แสดงแล้วแสดงอีกแล้ว แสดงอีกแล้ว ชนจักรยานพี่เขาแล้ว แสดงแล้วแสดงแล้วแสดงแล้วไปถ่ายไป
พ่อไปก่อน
มึงวิ่งก่อนพ่อดิ เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อย
ก็มันจะช้าตลอดนี่แหละ
<laughs> ให้เป็นไรไป
เหยียบอะไรเมื่อกี้
เหยียบอะไรสะดุดอะไรเมื่อกี้
ไม่เจ็บจริงแล้วสเก็ตบอร์ดอยู่ไหน
นั่นไง
แม่มันชอบ มันปลูกต้น แม่มันชอบเขา ไม่ให้แม่มันก็เลย
โอเคออกมาทีนี้เล่นเสร็จแล้วออกมาถูกต้องแล้ว เล่นเสร็จแล้วออกมาถูกแล้ว